สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ออกหมายนี้เคยมานั่งแล้วนะครับผม ก็ ฝนตกนิดหน่อยครับ พอดีว่าวันนี้เป็นดึกสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ โอกาสที่จะได้ออกหมายนั้นหมดแล้วนะครับ เพราะว่า เมื่อเข้ากะเช้าก็คือจะไม่มีโอกาสไม่มีเวลามาแล้วนะครับ วันนี้นะครับเหยื่อที่จะใช้นะครับ ก็เป็น เหมือนเดิมครับนวดนิ่มกับวันนี้จะใช้เป็นกุ้งฝอยด้วยนะครับ วันนี้ การเริ่มมาแล้วครับ ไวมากๆครับผม เพราะว่าก่อนที่ผมจะตกผมได้อ่อยไปสักประมาณสองปั้นนะครับ ไม่โดนครับ อาจจะเป็นเพราะว่าปลามีขนาดเล็กเกินไปนะครับ เพราะว่า ตะขอที่ใช้วันนี้นะครับเป็น 0.5 นะครับผม บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะครับ ก็ หวังว่านะครับ หวังว่าจะมี ไซส์สวยๆผิดคิวมาสักตัวหนึ่งนะครับ โอ้ยมันสับไม่ติดครับ อาการดีมากเลยแต่ว่าสับไม่ติดนะ โดนแล้วครับ นี่นะครับเป็นปลาตัวแรกนะครับของวันนี้เลยนะ ก็ ปลานิลไซส์2 นิ้ว นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้รูปนึงก่อนแชะ เดี๋ยววันนี้ผมจะใส่กระชังแล้วก็เอาไว้ส่งงานนะครับ มีเตรียมกระชังมาด้วยนะครับนี่ ครับมาลุ้นกันต่อครับผม แล้ว เอ้าเฮ้ย โอ้ไวมาก โคตรเร็วเลย นี่ครับตอนนี้ก็ ไซส์ใกล้เคียงกับตัวเมื่อกี้นะครับผมถ่ายรูปเก็บไว้รูปนึงก่อน แชะ เบ็ดนี้ กุ้งฝอยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะใช้เป็นปั้นเม็ดล้วนๆเลยนะ มาดูกันว่ามันจะมีอาการไหมนะครับ มันมีอาการครับแต่ว่ามันวัดไม่ค่อยโดน นี่ครับ เริ่มโดนตัวแล้วนะครับ แชร์ไว้ก่อนแชร์ไว้ก่อน แชร์มา ตัวนี้เล็กเล็กมากครับตัวนี้ นี่นะครับ ขั้นนวดนิ่มนะครับทั้งสองตะขอ ถ้าอาการแบบนี้คือปลามันเข้ามาแล้วนะครับ แต่จะวัดให้โดนนี่คือยากมาก โดนครับโดน นี่ครับ ถ่ายรูปไว้หน่อย แชะ สำหรับคันที่ใช้วันนี้นะครับเป็นคันมือสองญี่ปุ่นนะครับระยะ 3.3 ครับคันนี้ ยี่ห้อโอลิมปิกนะครับเป็น ทุ่นที่ใช้เป็นทุ่นขนนกครับเป็นทุ่นของ ผมก็จำชื่อนะแกไม่ได้นะครับแต่เป็นทุ่นค่าย SK นะครับผม สวยงามครับผม โอเคครับมาลุ้นกันต่อเลยครับ คือ หมายนี้นะครับเมื่อปลาเข้าแล้วคือมันก็จะเข้าทั้งวันนะครับ แต่ว่าปลาจะมีขนาดเล็กไปหน่อยนึง ฝนตกยังมีแมงปอมาจับทุ่นอีกอะ นี่นะครับ มาถ่ายรูปสักหน่อยนึงแล้วกัน แชะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเจอปลาตะเพียนไหมนะครับ อุ้ยไหลแบบนี้ไม่โดนอ่ะ การไหลสวยมากๆ อุ้ยโดนครับตัวนี้โดนครับอุ้ยสองตัวครับ นี่ครับ ไซส์เท่าๆกันเลยนะทีละสองตัวเลยครับ ความสวยงามของธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ก่อนรูปนึง อย่างเงี้ย เฮ้ยหลายรูปแล้วเนี่ยแชะอ่ะ สวยงามครับสองตัว โอเคครับมาลุ้นกันต่อนะครับ หมายตรงนี้เขาเรียกว่า หมายนิปปอนนะครับผมอยู่ที่ สะพาน4เนาะอยู่ในสยามอีสเทิร์นนะครับ เขาจะรู้จักกันในชื่อของหมายนิปปอนนะครับผม ก็เป็นหมายมหาชนครับมีทั้งแห ตะข่ายหน้าดิน นะครับ ตัวนี้กินกลางอากาศ นี่ครับผมเจอปลาตะเพียนแล้วครับ อุ้ยล่วงไปแล้ว ปลาตะเพียนอ่ะมันจะไม่รอให้เหยื่อตกถึงพื้นครับปลาตะเพียนมันจะ ดึงไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ไม่ได้ใช้เหยื่อสดแล้วนะครับไม่ได้ใช้กุ้งฝอยแล้วนะครับเพราะว่าตักไม่เจอครับตักไม่โดน กินเร็วอีกแล้วครับไม้นี้กินเร็วอีกแล้วครับ ดูว่าจะโดน2ตัวอีกไหมนะครับ2ตัวไหมตัวเดียวครับ อ๋อแต่เริ่มขยับไซส์ครับ เริ่มขยับไซส์ขึ้นมานิดนึงครับ หยุดหน่อยนี่หยุดหน่อยจะถ่ายรูปมันจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้ว ตัวนี้ก็มีไซส์ขึ้นมานิดนึงนะครับผม ตกน้ำจนได้ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าสุดท้ายก็จะปล่อยอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันยังเล็กเกินไปนะ ที่จะเอากลับไปทำกับข้าวนะครับ ก็ถือว่าได้ตกสนุกสนานครับ แล้วก็ไม่ได้ทำร้าย ปลาสักเท่าไหร่ เพราะว่าใช้เป็นตัวเบ็ดไร้เงี่ยงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อที่ EP หน้าดีกว่านะ โอเคครับ บ๊ายบาย